หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกมีคุณภาพปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมขอเสนอเพจพ่อมด Clever Pay การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า สามแสน คน เติมง่าย เติมไว สะดวกปลอดภัย พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลด KHAZIX นำไปใช้เป็นส่วนลดเพิ่มได้อีกนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมใส่ Code KHAZIX เพื่อนำไปเป็นส่วนลดต่อแบบจุกๆ แล้วทางสปอนเซอร์เขาก็ได้จ้างผมต่อนะทุกคน โอเคครับผมกาสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้อยู่ในเกม Legends WildRift กันอีกเช่นเคยนะครับเราวันนี้ก็จะมารีวิวตัวของ Kindred นะที่ได้รับ buff มาใหม่ใน patch ล่าสุดนะครับผมตีเร็วขึ้นแรงขึ้นเนี่ยผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูในคลิปนี้เลยโอเค ตัวของนาครับผมใกล้แตกแล้วครับเดี๋ยวเราต้องไปเก็บ first blood ซะหน่อยครับโอเค วางบูไปครับบูกัดไปบูกัดไปโอเคเขา warp กลับบ้านไม่ได้ครับเพราะบูกัดอยู่โอเคโดนโป๊ะแบบนี้ได้แน่นอนครับการันตีครับรอ minion เข้ามากระโดดเข้าไปแล้วแฟดออกมาได้ครับโอเค เรียบร้อยครับผม first blood ครับเก็บมาได้สวยงามครับแล้วช่วยตัวของนาเก็บเพจป้อมด้วยครับโอเค เปิดคลิปมาได้สวยครับได้ first blood แบบนี้ แต่ว่าตอนนี้ขอ warp กลับบ้านก่อนนะเพราะป่าด้านล่างเดี๋ยวโดนเวทเอา โอเคเมื่อกี้ตัวของ Mark of the Kindred มันขึ้นตรงปูด้านล่างครับแต่ผมคิดว่าตัวของฟิโอล่าน่าจะเก็บไปแล้วหรือเปล่านะโอเค แต่ว่าเหมือนจะยังอยู่ครับเรียบร้อยแบบนี้ได้ buff อีกแล้วครับผมก็ถ้าเรายิ่งมี stack เยอะเรายิ่งตีเร็วครับแล้วตัวของลูลูมาช้าไปหรือเปล่าตอดยิงตอดไปเรื่อยๆครับแบบนี้ฝั่งตรงข้ามเจ็บหนักมากครับแล้วตัวของซินด้าพยายามจะมาปิดหลังครับโอเคมี buff ฟ้าด้วยเวท buff ฟ้าก่อนเฮ้ยแต่ว่าซินด้า warp ตรงนี้โอเคเปลี่ยนเป้าหมายครับเพราะว่าตัวของ jungle ฝั่งตรงข้ามเขามานะเรียบร้อยครับตัวของซินด้าไม่น่ารอดครับไปอะไรผมมี ulti ยื้อกับเพื่อนกำลังมาช่วยนะตัวของเซราฟีนครับกระโดดมาตรงนี้โอเคถ้าเขาพุ่งลงมาเรากระโดดขึ้นไปครับเรียบร้อยครับโดนหลอกครับผมเรียบร้อยโดนซีซีแบบนี้ตายไปครับแล้วเหมือนเราจะได้ buff ฟ้าต่อด้วยนะโอเคได้ buff ฟ้าด้วยครับแต่เดี๋ยวเอา buff ฟ้าให้เพื่อนเราน่าจะดีกว่านะถ้าเพื่อนรู้งานครับเดี๋ยวเราจะไม่ตีครับเราก็ปล่อยให้เพื่อนฆ่าไปนะ buff ฟ้านี้ โอเคสวยครับแล้วตัวของปูครับผมขอเก็บตัวของ Mark of the Kindred ก่อนนะขึ้นมาแบบนี้สวยครับเวทยับ ถ้าเราได้อย่างนี้เราไปเล่นทางด้านในล่างต่อได้ครับเพราะฝั่งตรงข้ามเนี่ยใกล้ตายกันหมดแล้วโอเคแล้วเราเหมือนจะได้ตัวของรูรูมาอีกหนึ่งตัวครับตัวของไคใส่อีกหนึ่งตัวครับโอเค แต่ว่าตัวของลูลูจะรอดเหรอโอเคแต่ว่าตัวของโซลกาไปเก็บ kill ได้ครับแต่ตอนนี้คือ object เกิดแล้วนะนัวมากครับเราน่าจะเปิดได้อยู่เพราะเรามีตัวของโซลกาครับให้เขาฮิวให้เรานะถ้าเกิดอ่าดูท่าไม่ดีเราก็กระโดดขึ้นมาครับแต่ว่าตัวของซินด้าเบิร์ดผมสุดครับแต่ว่าผมยังไม่ตายตัวของฟิโอล่าครับเหมือนจะเปลี่ยนเป้าไปที่ตัวของมังกรครับแล้วผมมองไม่เห็นมังกรแบบนี้กระโดดไป smite เลยครับโอเคแต่ว่า smite ไม่ตายครับเหลือกระจิ๊ดเดียวนะกะ damage พลาดไปหน่อยครับเมื่อกี้ไม่เห็นวอร์ดนะโอเคแต่ว่าผมก็รอดชีวิตมาได้ครับถึงแม้ว่าจะเสียมังกรไฟก็ตามครับแล้วเหมือนตัวของโซลกาจะไปวิ่งไล่หรือเปล่าตัวของไคสาครับจริงๆต้องถอยแล้วนะเดี๋ยวเรารีบกลับบ้านไปเอาตัวของริปโฮโรจะดีกว่านะ โอเคแต่ว่าเลนบนเราเนี่ยโดนหนักมากครับเสีย first turret ไปแล้วแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเก็บ Rift ตรงนี้ครับเมื่อกี้เราเสียมังกรไฟไปแล้วนะอันนี้เราจะพลาดไม่ได้ครับตัวของ Kindred เนี่ยตอนนี้ผมมี mark เพียงแค่นิดๆหน่อยๆเองนะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับแต่ว่ารู้สึกว่าตัวของมันตีเร็วมากครับผมการ buff ครั้งนี้มาเหมือนจะเห็นผลเยอะนะโอเคเดี๋ยวเราไปปล่อยตัว Rift นะหาจังหวะปล่อยทางด้านเลนกลางครับปล่อยตอนนี้ยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เนื่องจากมันไม่มีอ่า wave minion นะครับผม wave minion เพิ่งเดินมานะคือปล่อยแล้วก็คืออยากให้มันชนให้แตกครับตอนนี้ผมขอไปเวทก่อนนะครับผมขอไปขโมยก่อนนะเพราะว่าวูฟอยากกินหมาตรงนี้โอเคถ้าเราได้เนี่ยเราอาจจะไปเอาป้อมกลางต่อได้โอเคเราเคลียร์หมดครับเคลียร์หมดนะเผื่อมันขึ้นต่อโอเคก็เดี๋ยวตีให้มันเหลือสักประมาณ สองพัน หนึ่งพันแปดร้อย นะเพื่อให้ตัวของ Rift มันชนแล้วแตกเลยครับเดี๋ยวเราวัดใจไปเลยนะตัวของซินด้าไม่น่าจะ burst เราได้ครับโอเคเหลือ สองพัน ต้องตีนิดนึงอีกนิดนึงโอเคโอเคเหลือสามสิบเรียบร้อยแตกครับผมเนี่ยถ้ามันต้องปล่อยมันต้องปล่อยแบบนี้นะเนื่องจากเพจป้อมอ่ะคือเวลามันเลื่อนเหลือยิ่งน้อยมันจะยิ่งแตกยากครับถ้าเกิดมันยังมีเพจอยู่ แล้วเลนล่างเหมือนเพื่อนจะทิ้งนะเดี๋ยวเราต้องไปกันแทนนะครับผมเป็นตัวของนานะ โอเคน่าจะกันได้อยู่ครับแต่ไม่น่าจะคิวได้แต่เพื่อนเรามาโอ้โหเราโดนผลักสามแบบนี้แต่ว่าไม่ถึงกับติด stun ครับเดี๋ยวเราวิ่งไล่ต่อได้นะแค่ไล่แต่ไม่ต้องใส่สูตรครับแต่ว่าตัวของนาโอเคใส่ครับเขามาตัวเดียวเฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้มาตัวเดียวมากันสี่ตัวเลยเรียบร้อยแบบนี้ผมไม่น่ารอดแล้วผมไม่มีแฟลชครับได้แค่ยื้อเวลาเท่านั้นโอเคแต่ลากตัวของนาไปด้วยไม่ได้นะกลายเป็นว่าช็อตนี้ไม่สวยเลยครับผมตัวของนาเขามาใส่สุดแล้วฝั่งตรงข้ามเขามาเติมไวมากแล้วตัวของนาเราได้ไหมโอเคเพื่อนเราก็ยังได้ตัวของ carry เข้ามาหนึ่งครับก็เหมือนทางด้านเลนล่างก็จะนัวกันครับผมแล้วว่าเพื่อนของเราได้ตัวของฟีโอมาอีกนะโอเคน่าจะกันบ้านได้อยู่ครับไม่น่าจะมีใครเสียชีวิตไปมากกว่านี้แล้ว เดี๋ยวเก็บปูตรงนี้ครับผมโซนพื้นที่เอาไว้นะเหมือนเลนดูโอเขากำลังดันบนอยู่นั่นไงโผล่มาแล้วครับทั้งลูลูทั้งไคซ่าครับเดี๋ยวเราดักดูนะเผื่อเขาเดินมาตรงแม่น้ำนะอาจจะได้ kill ฟรีครับโอเคหรือเราจะเป็น kill ฟรีเขาเพราะฟิโอล่าเดินปิดมาแบบนี้เหมือนเห็นหรือเปล่ามีวอร์ดแน่ๆครับทรงเมื่อกี้ถ้าไม่ถอยออกมาน่าจะตายคู่นะครับผมโชคดีนะที่ว่าฟิโอล่าเขาวิ่งใส่แบบเมื่อกี้ถ้าเกิดเขาวิ่งโถมเข้ามาพร้อมกันสามตัวผมคิดว่าน่าจะไม่รอดนะครับแต่ว่าเพื่อนเราเหมือนจะบวกกันทางด้านเลนกลางนะ ก็ตอนนี้ทีมเราไม่ได้ถึงขั้นกับได้เปรียบนะถ้าเกิดพลาดก็อาจจะแพ้ได้อยู่ครับเดี๋ยวเราต้องรีบรับตัวของนาก่อนแล้วนะเขาพยายามยื้ออยู่โอเคไม่รู้จะรับทันหรือเปล่านะเนี่ยโอเคเหมือนตัวของโซลกาจะฮิวได้สวยครับแต่ว่าไม่ทันแล้วตัวของนาแตกไปแล้วตอนนี้ต้องเอาชีวิตรอดแล้วครับผมโอเคเดี๋ยวรอจังหวะตัวของเซราฟีนะร้องเพลงสวยๆครับแล้วเหมือนจะร้องได้ครับเรียบร้อยนะฝั่งตรงข้ามอุ้ยไม่ตายนี่หว่าเมื่อกี้เขาแฟดออกไปนึกว่าจะมีตัวตายนะโอเคแต่เราเอามังกรให้เพื่อนนะตัดโซฝั่งตรงข้ามครับโอเคได้มังกรน้ำมาครับมังกรดูดเลือดแล้วตัวของซินด้าจะตายเมื่อกี้แต่ว่าตัวของ อาจีนาครับมาโดนตัวของเซราฟีนล็อกแต่ว่าก็กระโดดไปได้อีกนะโอเคผมไล่ยิงยับเลยนะตอนนี้คือได้ทุกตัวนะครับโอเคตัวของฟิโอล่าเข้ามาแบบนี้ผมยิงผมยิงโอ้ยจะตายจะตายจะตายอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวได้ไหมโอเคโอ้โหแล้วเขาไปไกลเวอร์เลยครับโอเคแบบนี้ผมไม่น่ารอดแล้วหรือเปล่าโอเคยังรอดอยู่ครับเฮ้ยนากระโดดมาอือหือนิดเดียวอุ้ยโดนกระเด็นไปอ้า เรียบร้อยโดนตัวของซินดาฆ่าตายไปโอ้โหไม่น่าหิวเลยนะช็อตนี้ผมพาเพื่อนตายเลยเมื่อกี้คือตัวของฟิโอล่ามันแค่ทีเดียวคือมันก็ร่วงแล้วอะ โอเคสถานการณ์ตอนนี้คือดูทรงๆนะอ้าวแล้วตัวของวารัสไปตายเพิ่มอีกคือให้ตัวของซินด้าเกิดไม่ได้นะตาเนี้ยเพราะฝั่งเราแต่ค่อนข้างบางครับซินด้า burst ตายทุกตัวครับแต่ว่าตัวของนาเข้ามาลึกแบบนี้น่าจะแลก kill กันไปครับเราฆ่า carry เขาได้นะเอ้ยไม่ใช่เขาฆ่า carry เราได้เราฆ่า fighter เขาได้ครับแต่ว่าเป็นตัวของโซลกาได้ kill นะเลยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ตัวของไคซ่ามาดันสูงขนาดนี้ดูซิว่าเราจะปิดได้หรือเปล่านะครับ skill สองกำลังจะมานะกด skill สองเราจะกระโดดได้เรื่อยๆครับโอเคล่อตัวของแฟดไปได้แต่ว่าตัวของเซราฟีนนะครับผมเซอาตีไปด้วยนะครับผมแต่ว่าตัวของนานะพยายามปิดหลังอยู่หลบ stun ให้ได้ครับเรียบร้อยหลบ stun ตัวของซินด้าได้โอเคแต่ว่าตัวของนาถอยออกมาแล้วครับเนื่องจากยังไม่ใช่เป็นตัวของเมกานานะถ้าเกิดแปลงร่างเป็นตัวของเมกานาได้เมื่อกี้ผมว่านาน่าจะเปิดไฟได้สวยเลยเพราะมุมมันแคบมากเลยบารอนนาชอครับผมว่ายังเปิดไม่ได้นะดักดีกว่าผมคิดว่าเขาอาจจะเดินมาเช็คก็คิดว่าว่าเราจะเปิดเนี่ยเห็นไหมพูดมาปุ๊บก็มาปั๊บครับเรียบร้อยได้ kill ได้ kill อีกทีนึงโอเคติด Collector แตกไปครับตัวของ carry เขาตายครับอันนี้น่าจะเปิดได้อยู่นะตัวของบารอนนาชอครับตัว ดี พี เอส เขาตายครับฝั่งเรามีห้าตัวนะเอาเฮ้ยแต่ว่าวารัสเราไปดันล่างซะงั้นเอาแล้วตัวของนาไปทำอะไรตรงนั้นไม่ได้มายืนให้เราอีกเรียบร้อยครับผม shutdown ตัวของซินด้าได้แต่ว่าโอ้ไม่ไหวไม่ไหวแรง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 ต้องหาจังหวะกระโดดออกมาโอเคกระโดดได้โอ้โหโดน stun แต่ว่าผมแลกตัวของฟิโอล่าไปได้ครับแต่โดนตัวของนาปิด damage ครับโอ้โหแล้วตัวของนาฝั่งข้ามเขาเดือดมากโอเคเพื่อเราน่าจะปิด damage ไม่ได้นะเพราะเป็นโซลกากับเซราฟีนครับตัวของนานี่มันค่อนข้างหนานะโอ้โหไม่น่ารอดครับต้องเสียสละหนึ่งชีวิตนะโอเคยังดียังเหลือตัวของเซราฟีนคอยกันบ้านให้อยู่นะแต่ตอนนี้วารัสเราหลอยบ้านยับเลยครับทางด้านเลนล่าง โอเคแล้วตอนนี้เหมือนเพื่อนเราพยายามจะไล่อยู่ครับแล้วเหมือนฝั่งตรงข้ามใกล้ตายกันหมดแล้วเดี๋ยวเรารีบไปซ้อนนะครับผมเพื่อจะเก็บได้นะโอเคแล้วตัวของนากระโดดเข้ามาแบบนี้เรียบร้อยครับผมติด Collector ตัวแตกไปตัวของลูลูไม่มีตัวของ mana ครับแต่ว่ายังมี mana เพียงพอจะกดต่อไวโก้ได้ครับโอตัวของซินด้าเข้ามา stun แต่ว่าระยะไม่ถึงนะครับผมโดนตัวของเซราฟีนล็อกขาไว้ก่อนแล้วตัวของอานานะครับผมกระโดดเข้าไปแบบนี้ตัวของซินด้าครับเรียบร้อยมากดสัญญากลางวงไฟแบบนี้ตัวแตกไปครับตัวของลูลูครับโดนไปอีกหนึ่ง kill ครับติด Collector ตัวแตกไปครับโอเค double kill แล้วตอนนี้ตัวของเซราฟีนครับไอ้ไม่ใช่ตัวของฟิโอรานะครับผมเรียบร้อยน่าจะโดนอีก kill แล้วครับผม triple kill ครับรอบนี้น่าจะได้บารอนนาชอของจริงแล้วเพราะฝั่งตรงข้ามตายถึงสี่ตัวเลย เดี๋ยวได้บารอนตัวนี้ผมก็ขึ้นไปเก็บตัวของโกเลมต่อนะเนื่องจาก Mark of the Kindred มันขึ้นนะเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเองครับผมโอเคเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะ stack ตอนนี้ก็ค่อนข้างเยอะในระดับหนึ่งนะครับผมถ้าปล่อยท้ายเกมไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมมี stack เรื่อยๆเดี๋ยวผมยิงยับทุกตัวนะ โอเคครับมังกรตัวนี้นะเหมือนเพื่อนเราจะเข้าไปนวลในไฟหรือเปล่าอ๋อยังครับแค่คุมเชิงอยู่นะตัวควงเซราฟีนนะทำซีซีสวยมากครับโอ้โหแล้วตัวของรัชเข้ามาล็อกได้ต่อซีซีโคตรสวยเลยครับแล้วมังกรเหลือนิดนึงเราต้องโฟกัสครับเรียบร้อยเราได้มังกรมาแล้วติดคอลเลกเตอร์แตกไปครับตัวของนาแต่ว่าโดนตัวของซินด้าปัดไปครับไม่สามารถไหลต่อได้นะโอเค แต่ว่าช็อตนี้คือสวยมากครับแยกมังกรน้ำแข็งได้ครับแล้วก็ฆ่าได้ถึงสามตัวนะใครทำอะไรทำไปครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตนะไปแยกดันทางด้านเลนบนคนเดียวก่อนนะโอเค ตอนนี้มี buff บารอนอยู่นะครับผมการได้ buff บารอนมาเนี่ยทางที่ดีที่สุดนะเพื่อแสดงประสิทธิภาพของ buff มากที่สุดแต่ผมแนะนำให้เพื่อนๆเอามาเล่นดันบ้านนะครับผมเพราะว่ามัน buff minion ได้โหดมากๆนะครับผมโอเค แต่ว่าป้อมนะน่าจะแตกนะครับผมทางด้านเลนกลางแล้วเราก็น่าจะดันตัวของทางด้านเลนบนแตกเหมือนกันครับโอเค น่าจะจบได้เลยนะครับผมถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเกิดมากันไม่ทันนะเพราะว่าเป็น buff minion ตัวใหญ่ครับผมรถถังเยอะมากครับทางด้านเลนบนที่ผมเลี้ยง wave ไว้เยอะมากนะโอเคแล้วทางด้านเลนกลางนะตีแตกแล้วผมทางด้านเลนบนผมมาเสริมต่อเรียบร้อยครับป้อมแตกครับ fight เดียวครับผมจบเกมเลยครับจากการมี buff บารอนนาชอนะ โอเคครับ ก็จบไปสำหรับแมตช์นี้ก็ได้มา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ S นะครับผม kill ไป สิบ ตัวครับ ตาย สาม assist ห้า นะสำหรับการปรับใหม่ของ Kindred เนี่ยที่ได้มาลองกันในคลิปนี้นะ ความรู้สึกส่วนตัวผมคือตัวของมันเก่งขึ้นครับผม ถึงอาจจะไม่ได้เก่งขึ้นมากนะครับผม แต่ว่ารู้สึกได้เลยว่าตัวของ Kindred เนี่ยมันตีไวมากๆนะ พอมี stack เยอะๆเนี่ยผมคิดว่าท้ายเกมไปมันน่าจะโหดได้ยิ่งขึ้นกว่านี้นะเนื่องจากตัวของ Kindred เนี่ยมันเป็นตัวละครที่เก็บ stack ได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะ ถ้ายิ่งปล่อย late ตัวของมันก็จะยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆครับ ถึงแม้ว่า damage จะยังไม่เท่ากับตัวของนานะ แต่ว่าผมมองว่าตัวของ Kindred ใน patch เนี้ยน่าเล่นมากๆครับ แต่ว่าถ้าเกิดหยิบมาก็ต้องดูดีๆนะ ถ้าเกิดเพื่อนไม่มีตัวยืนให้ตัวของ Kindred มันก็นับเป็น เอ ดี Carry ตัวบางๆตัวหนึ่งนั่นเอง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ สามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะว่าจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลย โอเคครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย